ห้ามพลาดกับนิทรรศการไทยเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับนิทรรศการงานเล็กศิลปินใหญ่ ไทยเทพ The Master Minimal ที่รวบรวมผลงานขนาดเล็กแต่ทรงคุณค่าของศิลปินระดับเทพ อาทิศิลปินแห่งชาติและศิลปินระดับมาสเตอร์
ผลงานชิ้นนี้ผมเขียนขึ้นเป็นการทดลองความคิดนะมันเหมือนงานสเก็ตความคิดนั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่สเก็ตซะทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นงานโดยการเขียนเปียกบนเปียกให้มันมีลักษณะของความเคลื่อนไหวมีอัตลักษณ์ของความเป็นศิลปะตะวันออกในตัวงานโดยที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตในสังคมนี่แหละแต่มันซ่อนเร้นด้วยรูปแบบของม้า
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook มูลนิธิช่างเถิด Great Star Art Merit และ Great Star Art Show